ยัง
แม่
อ่ะ
นะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราเดินทางกันมาที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับ ได้เลขตัวไหนเดี๋ยวเน้นย้ำว่าตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ วันนี้มาเอารางวัลใหญ่มาขอรางวัลที่หนึ่งถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวบวชให้เจ้าแม่เจ็ดวันนะครับ เหมือนที่เคยพูด แล้วก็ถ้าถูกรางวัลใหญ่หรือถ้าผมมาได้เดี๋ยวผมจะเอาภาพยนตร์ ของตัวเองมาฉายที่นี่หนึ่งคืนนะครับ สำหรับแก้บนเจ้าแม่นะครับ ถ้าถูกรางวัลที่พอที่จะมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับบนไว้ เดี๋ยวนำภาพยนตร์ของผมมาฉายที่นี่หนึ่งคืน แล้วก็ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะบวชให้เจ็ดวัน โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
ตอนไหน
เอาปังๆกันแล้วกันงวดนี้
คือฝังว่า
เอาไหนี่แหละไหมันเคยออกนี่แหละ
ว่าหลังแรก หลังแรกของนี้
เอาสองตัวเดียวเลยเนาะ
สิ่งที่ทำเป็น
สองตัวทีเดียวเลย
ขอให้ได้
นะ
เกิดสำหรับ
อ่ะไม่ต้องออกสองตัวทีเดียว
ขอให้ลูกได้ก้อนใหญ่ๆเด้อแม่เด้อ ขอ แม่ แม่
สอง
แสงวิทย์วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
สองแปด สองแปดแปดสอง
เลขตัวที่ถูกก็ตรง
เอาสองหรือเอาสาม เอาสามไหม
จ้ะ
เอาสามตัวไหม ฮะ
ตัวหนึ่ง
เอาอีกตัวหนึ่งเนี่ย เอาอีกตัวหนึ่ง จับเด็กตัวนี้เดี๋ยวเขาจะว่าโอ้ยจับเลขออกยากแท้ แต่ผมผมฝันนะผมว่าเลขมันออกตัวเก่าในวันเนี้ย ผมฝันเห็นพญานาคเลขมันจะมีแปด
แม่
สอง
แม่นะ
โอเค
ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆนะ